สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ มาเบิ่งลูกชายเด้อเพิ่นเพิ่นอุ้ยดึงกะละมังไปเข้าไปอีกแล้วอืมถึงบ่ถึงบ่ถึงบ่อย่าอย่ามิ่งอย่าอย่าเอ๊ะเออเนาะนั่นเอาได้ถุงไปเล่นอีกแล้วปะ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 มิ่งปะปะปะแล้วนั่นโอ้ยเนาะอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันนั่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 นฮะมานี่มานี่เจ้าปึ๊บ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 เดี๋ยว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 เอาพักก่อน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 เร็วครับเออวิตามินซีครับกินถือล่อแล้วถือล่อแล้ว <laughs> สี่เม็ดสี่เม็ดวิตามินซีสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอ๊ะอาลาถือต้มแล้วถือต้มแล้วครับผมสวัสดีครับก่อนเอออาปากขึ้นเออสวบมือพ่อใหญ่พริกอีกซะเออป้อนให้นางงามกินน้ำแน่ เอาไปให้น้องมันนี่น้ำแน่นี่ตา เอาไปให้น้องมันนี่น้ำแน่นี่ แจกกันกินอยู่น้ำกันเนาะพี่กับน้องเนาะ แบ่งปันกันกินนะคะเอาไปให้กันกินเดี๋ยว ยังบ่หมดครับเอาให้กินนะครับ โอ้ยเนาะ ถึงอ้อยถึงหญ้าไปดึงมากินหมด <laughs> เพิ่น ไปอักกินเออบ่กล้าเอามาย่านแม่หอบ เออ
สายหอบ
ไปทั้งสองนั่นล่ะเอาไปให้ น้องมันนี่กับแม่เขา ขอบคุณหลายๆครับ คุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังใจเนาะเขา อืม ผมก็มีเพื่อนแล้วนะครับ แม่ลูกแล้วก็แม่ลูก เห็นของกินเพิ่นก็คือกันกับมิ่งนั่นล่ะ แซ่บเพิ่นน่ะ ไปยืนตั้งท่าเด้ค่ะแม่แม่ตั้งท่า โอ้ครู <laughs> ครูหยังครับ เริ่มสิคึกแล้ว ลูก เพิ่นสิคึกแล้วเพิ่นเริ่มสิคึกแล้ว ถอยถอยถอยคุณนายถอย คุณนายถอยคุณนาย
คำหยังสะดอกเนาะมันบ่มีแนวกินเด้อ
<laughs> คำมือคำนี่ไปเมื่อ คำหาของกินเพิ่นว่า เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เพิ่นท่าเพิ่นกอดอย่ากอดอย่ากอดแม่เพิ่นว่าบ่ต้องกอดบ่ต้องออซอดอกออซอหยังออซอเพิ่นน่ะเพิ่นสิเอานมแล้ว เพิ่นเริ่มสิเอานมแล้วเพิ่นเริ่มสิเอานมแล้ว อืม แม่กับลูก เอาแม่ เอาแม่ ยกงวงขึ้นเฮ็ดหยัง จัดการเลย
เอ้ยลืมเอาอันนี้ลงมาตากแดด เอา เก็บผักเนี่ยเอามาไว้ไว้เลยเดี๋ยวเอาเก็บไว้นี่ เอาไปหากินมาเตะ
<laughs> เจ้าตัวมาไว้นี่ เอาไปโลด โอ้ย ดึงอ้อยมากินบ่หมดต้องเอามาให้แม่คือเก่า แม่เพิ่นน่ะอิหยังก็บ่เหลือ <laughs> กินได้ทุกอย่าง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยค่ะ แม่ แม่กับลูกมีหมู่แล้วบ่ต้องได้ฮอนเฮินไปทางใด มีหมู่มีพวกแล้ว แม่สีขอจบคลิปก่อนค่ะ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ